สวัสดีค่ะวันนี้วิวก็จะมา Reaction รายการ thedriver Special อี พี นั่นเอง ซึ่ง อี พี นี้ก็ความพิเศษอยู่ที่ จริงๆอ่ะบิวกิ้นอ่ะเคยมารายการนี้แล้วเนาะโอ้ไม่ได้ไม่ได้บังโลโก้เสื้อคือบิวกิ้นอ่ะเคยมารายการนี้แล้วเนาะแต่ว่าอันนั้นก็เป็นแบบปกติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าคราวนี้เหมือนมาโปรโมทเพลงแหละยิ้มทั้งน้ำตา ซึ่งใน เอ็ม วี อ่ะมันก็จะเป็นเกี่ยวกับการเรียนขับรถสอนขับรถเนาะ เข้ากับรายการสุดๆ เข้ากับรายการ thedriver สุดๆ ใช่ไหมล่ะ คราวนี้เหมือนกับว่าเขาก็เลยคิด Special อี พี อันนี้ขึ้นมาให้บิวกิ้นอ่ะรับบทเป็นโตไปเลยอะไรอย่างงี้ พูดเหมือนแบบดูแล้ว ก็คือจริงๆก็คือหลบ spoil ไม่พ้นเอง ก็คือแอบเห็นแล้วประมาณหนึ่ง แต่เออ ก็เห็นแบบกระจุกกระจิก แต่กระจุกกระจิกอาจจะเป็นไฮไลท์สำคัญก็ได้ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันละกัน เพราะว่าเนี่ยตั้งยี่สิบสามนาทีครึ่งเลย มันก็คงจะมีอะไรอย่างอื่นบ้างแหละ เมื่อกี้เราจบไปนะ ก็คือตัวบิวกิ้นอ่ะ ก็จะมาเป็นคนขับรับหน้าที่เป็นคนขับ ปกติจะเป็นพี่โอ๊ตใช่ไหมล่ะ แล้วก็แขกก็จะนั่งอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย คราวนี้ก็จะเป็นบิวกิ้นเป็นคนขับ แต่ คือก่อนหน้านี้อ่ะ ตอนรายการที่ที่ไปกินอาหารกับพี่มงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะล่ะ เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบิวกิ้นอาจจะแบบไม่ถนัด multitasking เท่าไหร่ แต่ถ้าวันนี้บิวกิ้นต้องขับรถด้วยแล้วก็ พูดด้วยถูกสัมภาษณ์ด้วยอะไรด้วย แต่ทำได้ ถ้าโลกนี้ไม่มี จี พี เอส เข้าได้นะคะอ่าต้องต้องพูดให้ครบเนาะ ขอให้ได้ไปถ้าโลกนี้ไม่มี จี พี เอส ทั้งคู่เลย ทั้งบิวกิ้นแล้วก็พีพี บิวกิ้นพุฒิพงศ์และพีพีกฤษฏ์ค่ะ ทีแรกจะทำเป็น feel ประมาณว่าแบบ โอ๊ยเพิ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเออมา reaction เลย แต่ว่าแต่งหน้ามาซะเต็มแล้วก็ ก็ ก็อืมก็ก็ตื่นมาสักพักแล้วมากดบัตรให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆอ่าหลายคนเลยวันนี้นะคะว่าชุดนอนก็ยังเป็น Reroute ค่ะ สามารถสั่งได้นะคะ มีทั้งแบบว่าผ้าขนหนู มีกระเป๋า มีแบบเสื้อ ลายอื่นด้วยตัวอื่นด้วย คือต้องบอกก่อนว่า Reroute เนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบว่ารักโลกนะคะใยผ้าเนื้อผ้าอะไรต่างๆ ที่เขาแบบว่าผลิตขึ้นมา มันจะแบบ เป็นของที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร เออรักโลกกันแหละ เหนือสิ่งอื่นใดคือทีแรกว่าจะแบบมารีวิวลิปด้วย ด้วยความที่แบบว่าแค่แม่แค่ใจค่ะ ตัวนี้ เป็น Melty Lips Yuzu เอส พี เอฟ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ก็คือตัวนี้จะกันแดดได้ด้วย ก็คือจะหอมกลิ่นยูสุเลยแหละเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ โอ้ยน่ารักมากเลย คุณสมบัตินะคะ ขออนุญาตอ่านค่ะ สามารถปกป้องริมฝีปากได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี สารสารสกัดจาก shea butter และน้ำผึ้งคุณภาพดีทำให้ริมฝีปากนุ่มชุ่มชื้น แถมยังเป็นลิปกันแดดที่มาพร้อมกับเนื้อลิปเนียนนุ่มไม่เหนียวเหนอะหนะ สามารถทาได้บ่อยเท่าที่ต้องการ เพื่อความเป๊ะนะคะ เราไม่เป๊ะแต่ว่าสคริปต์เราต้องเป๊ะค่ะ เรื่องบอกว่ามันเป็นตัวใหม่ที่เราคิดว่าแคเมดจะปล่อยลายใหม่ออกมาครบแล้วไง แล้วอยู่ดีมันก็แบบเออมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วเรารีวิวทำคลิปรีวิวไปแบบทั้งเซตยกเซตไปหมดแล้ว ก็เลยไม่รู้จะ อะไรยังไงดีแต่ว่าเพิ่งทาไปก่อนที่จะทาลิปตัวนี้ ตรงตามที่เขาบอกเลยก็คือเป็นเนื้อลิปแบบเนียนนุ่ม ทาเท่าไหร่ก็ได้ ตามที่ต้องการเหมือนจะไม่มีสีนะอันเนี้ยส่วนอันนี้ค่ะเผื่อแบบเฮ้ยฟินมาก Peppermint Feel สีดำสารภาพบาปว่าไม่เคยไม่เคยใช้สีดำมาก่อน แต่เคยเหมือนเคยดมอันสีขาวปกติทั่วไปว่าแต่ฉันชอบอันนี้นะเหมือนกับว่ากลิ่นมันจะเข้มกว่าสีขาวใช่ไหมเออหอมอ่ะ ไม่เคยดมยาดมที่แบบกลิ่นหอมขนาดนี้ด้วยความที่มันเป็นเปปเปอร์มินต์ด้วยแหละคงอย่างนั้นมั้งโอเคเรามาเริ่มดูคลิปกันดีกว่าแค่คลิปก็ยี่สิบสามนาทีแล้วเราก็ขายของไปอีกครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะคุณโต
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้ครับ
เออ
เดี๋ยวกดมิเตอร์ก่อน อะไรเนี่ย
เอ้ย กดมิเตอร์ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไรเดอร์หน้าตาดีว่ะ
โอ้ย
เออ
ดู เอ็ม วี ยังเนี่ยพี่
ดูแล้ว
เป็นยังไง เป็นยังไง
อันนี้แค่ไฮไลท์นะ
แต่ว่าแต่ว่า introvert คนนี้หน้ามันคุ้นมากเลยนะ
น่าคุ้นมากพี่โตมดารา
ฮะ
introvert คน
ครับเนี่ย
ใช่ผมชอบเล่นเปียโนครับ
นี้
ฮะ
เอาเหรอฮะ
อ่าใช่โต
อ๋อ
อ่า
ทีแรกก็คิดว่าโตนะแล้วทำไมมันใช้ชื่อโตอ่ะ
คุณมีเพื่อนในวงการบ้างไหมฮะเพื่อนสนิทของพี่โต
น้อยน้อยครับ
อ๋อ
พีพีนี่ถือว่าสนิทไหมครับ
ถือว่าสนิทครับ ถือว่าสนิท
อ้าวเรารู้จักพี
สนิท
อืม
พีได้ไงเขาเป็นดารานะ
เอาใช่เขาเป็นดารานะพี่โตอย่าบอกว่าคุณหัดคุณสอนพีพีขับรถนะฮะ
เออ
ใช่ครับ
ซึ่งอัลบั้มจะขายเมื่อไหร่
ประมาณเนี่ยครับเปิด pre-order ที่เดี๋ยวเดี๋ยวดูรายละเอียดได้ทางยูทูบ
ซื้อที่ไหนได้
<laughs> คุณพระ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมโตนะครับ แล้วก็วันนี้ผม
โตแต่ว่าแอควีบิวกินนะ
กำลัง ขับรถไปรับนักเรียนนะ เดี๋ยวจะพา นักเรียนออกไปเรียนขับรถ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปรับเป็นนักเรียน
โอ้
วี ไอพีนะขับรถตู้
ยเดี๋ยวถ้าขับรถดิ
แล้วก็ไปรับถึงบ้านนะ เดี๋ยวไปดูว่าเขาเป็นใครนะ
ต้องดำเนินรายการเองด้วยอ่ะเว้ยชอบจัง
รับเขาเลยดีกว่า
อยากดู vlog แบบอย่างเงี้ยเยอะจัง แบบของเขาเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ได้อะแต่เขาคง
คุณโต
สวัสดีครับ
ไม่มีเวลาว่างทำหรอก
ได้ครับ เดี๋ยวกดมิเตอร์ก่อน อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไรเดอร์หน้าตาดีว่ะ
โอ้ย
เออ
ไรเดอร์
ไรเดอร์หน้าตาดี
ไรเดอร์ดีไม่ใช่
ใครมีเบล
พี่
ผมเป็นครูสอนขับรถไม่ใช่เป็นไรเดอร์ครับ
อ๋อ
มี Easy Pass ใช่ไหมพี่
มีมีครับตรงนี้
เดี๋ยวหักบัญชีเนาะ
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เอาจริงทรงเราไม่ได้หรอกครูขอสอนขับรถเอาพูดจริง
ขอห้าดาวด้วยนะฮะ
เราอุ๊ยไก่ย่างอะฮะ
อุ้ย
ไม่ใช่
อะไรมาตลกอะไรกับพี่เนี่ยพี่เขาผู้โดยสารนะไอ้
<laughs>
เดี๋ยวก่อนนะ
ไอ้หนุ่มนี่เราแต่งตัวไปกินเจปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไปงานเจปะเนี่ย
เขา
ไม่ใช่
ถามจริง
เป็นนี่เป็นครูสอนขับรถคุณให้เกียรติ
เราสุภาพไง
อ๋อเหรอ
เอ
ด้วย
เออ
อ
ดู เอ็ม วี ยังเนี่ยพี่
ดูแล้ว
เป็นยังไง เป็นยังไง อันนี้เพลงเดียวกันเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ล่าสุดเพิ่งดู เอ็ม วี กลับมาดูเมื่อวานร้องไห้อีกแหละงง เมื่อไหรจะเลิกร้องไห้กับ เอ็ม วี
โถ่พี่นั่งยิ้มทั้งน้ำตาอยู่เมื่อกี้
ทำไมอ่ะเรื่องอะไรเกิดอะไรขึ้น
หลายเรื่องเลยพี่พูดได้แค่ไหนเท่านั้นเอง
เฮ้ยพูดมาได้เลย
เฮ้ย
รถยังขายไม่ได้เลย
เฮ้ย
ใช่เอา
นี่จะมาโปรโมท
โปรโมทในนี้
จริงป่ะ
ขายในนี้เลยเหรอ
เลย
ไม่ไม่พี่ไม่พี่พี่พี่ไม่ได้โปรโมทขายนี่ก็เห็นอาจารย์เป็นครูสอนขับรถอะเออ
คนบอกคนบอก
อ๋อ
นักเรียนที่มาเรียนมีใครชอบปอร์เช่ไหม
โอ๊ยตายละ
โอ้โห
ขอประทานโทษหรือถ้าครูแบบไม่ครูรวยจริงผมฝากเอ่อรับไปสักคันได้ไหม
โอ้โห
ผมจะได้ไม่ต้องผ่อนเยอะ
ใน เอ็ม วี ยังขับรถเก่าๆอยู่เลย
แล้ว
ถ้า
เออ
คุณครูสอนอะไรบ้างนะสอนขับรถอะสอนยังไงบ้างอะ
นี่ไงผมสอนขับรถอย่างเดียว
เทคนิคเทคนิคการสอนขับรถ
มันต้องยังไงเทคนิคเทคนิค
เทคนิคการสอนขับรถเนี่ยนะเวลาขับรถเนี่ยนะ
เออ
ครับอาจารย์
ต้องสตาร์ทรถก่อนต้องสตาร์ทรถก่อน
เฉียบ
เออชา
สตาร์ทรถเสร็จปุ๊บ
อันนี้อาจารย์กวนตีนป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโอเคฮะ
นี่ดูดูมีเลยใช่ไหมเนี่ย
ผมผมดูมีแล้ว
ผมเนี่ยเป็นเอาสิ่งที่แฟนคนแรกผมสอนมาแล้วก็เอามาทำเป็นอาชีพ
อุ้ย
อ๋อ
อ่า แฟนคนแรกผมเนี่ยสอนผมขับรถผมก็เลยมาเปิดเรียนสอนขับรถ
โอ
อ๋อเขา
้
ฮะ
สอนยังไงเขาสอนยังไง
เขาสอนไงเขาสอน
เขาสอนไงคือเราเราก็ขับแล้วเขาก็เลี้ยวข้าง
แล้วที่ได้เป็นแฟนกันเพราะว่าตอนที่เขาสอนนี่คุณไปจับมืออาจารย์ใช่ไหม
เข้า เข้าเข้าเกียร์เข้าเกียร์
สคริปต์สคริปต์มึง
เรา เรา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คือเข้าเกียร์ปุ๊บมาจับปุ๊บแล้วก็มือก็มาจับพร้อมกัน
ผมว่า อ่า
แต่ปกติพี่โอ๊ตเอ่อโดนเข้าเกียร์ปะ
ปกติผมจะเอามืออาจารย์มาจับเกียร์อะไร
เอามืออาจารย์มาจับเกียร์เหรอ
ยอด ใช่ครับก็คือเอามืออาจารย์อาจารย์ครับเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับ
อ่าเอามือจับงี้
เพราะว่าตอนที่ผมเรียนตอนแรกผมเรียนรถเกียร์ธรรมดา
นี่เก่งกว่าครูเนี่ยสอนครูเลย
อ่า
เก่งกว่าครู
เนี่ย
อ๋อไม่ไม่ผมผมผมแค่รู้สึกว่าอยากจับมืออาจารย์เฉย
อ่า
แล้วสอนแล้วยังไงเราก็เลยจำ
แล้วมันมันมันไปปิ๊งตรงไหนครับ
ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแบบ
อ่า
เออ
introvert introvert
อุ้ยโอ้โห
introvert อีก
ใช่แล้วก็เนี่ยสวนทางมอเตอร์ไซค์เนี่ยแถวเนี้ยนะ
ใช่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 
เออ เอางานบวก
ไม่เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เขาเป็นเป็น introvert เหมือนกัน
เอาเหรอ
ใช่เนี่ยเขาไม่ค่อยคุยกับใครเขาขับย้อนไปคนเดียว
รีเวิร์สหรือเปล่าเขา reverse หรือเปล่าย้อนสอนเนี่ย
ย้อนเขาย้อนเป็น introvert ตำรวจเรียกเขาก็ไม่ไม่จอดนะ
เฮ้ย
ไม่จอดไปเลย
เป็น introvert เวลาตำรวจถามว่าทำไมคุณไม่จอดอ๋อผมเป็น introvert
ใช่
ผมไม่อยากคุยกับตำรวจ
โอ้โห
ตำรวจงงตำรวจ
ตำรวจงงเลย
ตำรวจ
งงมึงโทษ
เป็น
งงเลย
อะไรวะ
เป็นเหตุผลที่คุยกับตำรวจว่า
ใช่ใช่เวลา
ไม่จอดเพราะไม่อยากคุย
เอาเวลาเจอด่านแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยตำรวจดื่มมาไหมครับอ๋อไม่ดื่มครับเป่าได้ไหมไม่เป่าครับผมเป็น introvert แล้วแล้วแล้วพี่โตแล้วยังไงต่อพี่โต
เสร็จปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเป็นคนไม่มีความฝัน
อ๋
อ่าอ่าอ่า
เป็นคนที่เหมือนว่าใช้ใช้ชีวิตแล้วก็
อ เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดา
พอใจกับสิ่งที่มันอยู่รอบตัว
แบบเพลงเพลนเพลงเพลน
อ่า
ใช่ เสร็จปุ๊บหมายความว่าเราก็รู้สึกว่าสังคมมันกดดันให้เราต้องเป็นคนที่เป็นใครสักคนหนึ่งอะเป็นเป็น someone ที่แบบ
อ่าเป็น somebody
มีความฝันอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งเสร็จปุ๊บออมเนี่ยแฟนคนแรกเนี่ยเป็นคนบอกว่าเฮ้ยการที่เราไม่ได้ไม่มีความฝันหรือว่าไม่ไม่ได้อยากเป็นอะไร
ว้าว อ๋อ อืม
มันไม่เห็นจะเป็นเรื่องที่มันผิดเลยมันเลยทำให้เรารู้สึกเฮ้ยเราสบายตัวสบายใจเวลาอยู่
พออยู่กับคน
อ่าเป็น safe เป็น
กับเขา ใช
นี้
safe zone เป็น safe zone
่
นางเอกเป็นใครนางเอกเป็นใคร
เข้าใจเรื่อง นิชา
นางเอกคือพี่นิชาพี่นิชา
แต่ว่าชีชื่อในเรื่องชีชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้ว
ในเรื่องชื่อออมครับผม
เอ็ม วี มีชื่อด้วยเหรอ
เฮ้ยแต่ว่าเอ็ม
ไม่เชื่อ
วี มันเหมือนหนังเลย
เหมือนหนัง
เออกำลังกำลังถามกำลังงงอยู่ว่าแบบ
หนังอะไรอ่ะหนังอะไร
หนังหนังผี
อ๋อ
โอ้ยมึงเกือบมึงเกือบเป็นหนัง
แต่ให้ให้ให้พี่ไปจะให้พี่ไปตรงไหนอะ
แฟนหนังจริงไหมเหรอ
อ๋อ
กูโตคุณอย่าให้ชงอะไรให้ผมเล่นอะไรอย่าง
ฮะ ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอางั้นเรียกเรียกไอ้โต
เงี้ยฮะ
ลืมลืมไปเป็น
แล้วนะ
introvert ไม่น่าไม่น่าชงเลย
เออ เออ ครูโตพอเป็น introvert เนี่ยชวนคุยไม่หยุดเลย
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
แต่ว่าแต่ว่า introvert คนนี้หน้ามันคุ้นมากเลยนะ
น่าคุ้นมากพี่โตเป็นดาราครับเนี่ย
ฮะ ใช่ผมชอบเล่นเปียโนครับ
ฮะ
เอาเหรอฮะ
อ่าใช่
อ๋
ตึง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 อ่า
โตนะโตโต
อ
อันนี้เพลงเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ผมฟังไม่รู้ผมฟังเวอร์ชันเวียดนามครับ
อ่าโอ้โหตาย
ซิงทิ้งไลที่ไกลเต
เฮ้ย
ลิงซิงเต้
หรือว่า
มันมีเวอร์ชันญี่ปุ่นด้วยนี่ร้องไงฮะ
ติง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 
ติงลิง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 พอดีว่าผมเป็น introvert แต่ผมชอบเต้น TikTok
อ่า
อ๋อ
ใช่
แล้วครูโตชอบเต้นไหมคะ
ตายละ เต้นไม่เป็นเลยครับเป็น introvert ครับ
จริงเหรอฮะผมเห็นหลังๆผมคุณคุณคุณเริ่มเต้นเยอะนะ
เออ ข้างหลังคุณเต้นเต้นไม่หยุดเลยนะ
คุณเริ่มเต้นเยอะนะ
เริ่มเริ่ม ผมผมก็ตาม
เออ
feel ตาม feel ไปเรื่อยไม่มีหลักการไม่มีแบบ
อ่า
อ่า
ไม่เรียนเต้นอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่
เห็นแต่ไม่ค่อยลง
แต่ว่าแต่ว่า step การเต้นของคุณคุณโตผมผมเคยดูบาง เอ็ม วี
เป็นยังไงเป็นไงฮะ
เหมือนกายภาพบำบัด
เฮ้
เหมือนกายภาพ
ย
เป็นเป็น character ครับคุณอย่าอย่าบูลลี่นะครับอย่าบูลลี่นะ
อ๋อเป็น character อ๋อโอเคโอเคโอเค
คุณ
เป็นเป็น
แต่แต่ว่า
เทนเทนวิเตอร์นะ
ฮะ
แต่ว่าครูโตเนี่ยเขาหน้าคุ้นมากเขาเหมือนเนี่ยบิวกิ้นอะ
อุ้ยผมผม
ไม่ใช่
เฮ้ย
หล่อขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บิวกิ้นที่ผมเห็นต้องมีที่คาดผม
โอ้ โห
ว้า
อ๋อเห
อ่า
ต้องกางเกงขา
รอ
ต้องมีกางเกง
สั้น
เกงขาสั้น
บอลกางเกงบอล
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
กางเกงบอลขาสั้นใส่รองเท้าแตะมาขับรถ
ใช่ อ่า
แต่นี่ก็หน้าคล้ายมากเลยนะไม่ใช่
ตื่นเช้าเช้าไม่มีแบบ
ไม่มี
หน้าตาผ่องแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าสดเลย
จะแบบว่ามาแบบเด็กบ้านๆคนนึง
ดิบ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 
อ๋อ
น่ารักน่ารักนอบน้อม
อ่า
อ๋ออันนี้ครูโตหลอกกว่าอีกใช่ไหม
คุยเก่งคุยเก่งโตเขา
คุยเก่ง
introvert
อ๋อ
introvert คนละ character กันได้ยินเขาเขาเป็นคนเป็นคนดีนะ
ใช่ นะฮะนะฮะ
ใครใครใคร
คุณคุณบิวกิ้นใช่ไหมครับ
คน
เอาบิวกิ้น
คุณอ่า
บิวกิ้น
อ๋อ
อ่า
คุณมีเพื่อนในวงการไหมฮะเพื่อนสนิทของคุณพี่โต
ไม่ น้อยน้อยครับ
พีพีนี่ถือว่าสนิทไหมครับ
ถือว่าสนิทครับถือว่าสนิท
อ้าวแล้วรู้จักพีพีได้ไงเขาเป็นดารา
อืม
อ้าว
นะ
ใช่เขาเป็นดารานะพี่โตอย่าบอกว่าคุณหัดคุณสอนพีพีขับรถนะครับ
ใช่ครับ
เลิกลักนะ
เอาคุณโตคุณโตเบรกเบรกด้วยนะฮะ
อ๋อได้ครับ
เบรกด้วยนะฮะ
ครับผม
โอ้โห ขาเย็นเลยฮะพี่โต
ผมเป็นครูเนี่ยผมต้องโชว์ให้เห็นว่า
ขอขอบคุณมากครับ
ระยะใกล้ที่สุดในการเบรกเนี่ยมันต้องเบรก
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยสสอนขับรถจริงฝั่งนี้ต้องมีเบรกด้วยนะฮะ
อ่า ต้องมี ต้องมีช่วยมีช่วย
ต้องมีช่วยเบรก
มีช่วย
อ่ะเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ถ้าเมื่อกี้ เรื่องจริง
ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
รถที่สอนขับรถอันนี้ต้องมีเบรกด้วย
เออเออใช่
ใช่
ถ้าไปช็อตเมื่อกี้ผมเป็นครูโตผมเหยียบแต่คอสะพานแล้ว
เหยียบแล้ว ไม่
เคยเจอนักเรียนแปลกๆไหมครับครูโต
มีครับ
ยังไงบ้างครับ
ก็เนี่ยนั่งถามเนี่ยไม่
มาถามไม่หยุดเลยถามไป
ใช่ใช่
เออ
เรื่อยเลย
แบบแบบโอ๊ตอย่างเงี้ยเหรอคะ
น่าจะเป็นกูแล้วล่ะ
อ๋อ
น่าจะเป็นกูละอันนี้น่าจะเป็นกูละ
เคยเจอครูแปลกๆไหมเวลาไปเรียนอะไร
เคยเจอครูแป ลกๆตอนผมเรียนขับรถนี่
introvert introvert
เป็นไงบ้างครับเป็น
ผมเรียนกับคนพี่คนที่ส่งของที่บ้านครับ
มันไม่เรียนกับครูคนเดียวเหรอ
จริงเหรอกี่กระปุกครับ
เกียร์กระปุกครับ
อุ้ยตาย
โหสนุกมาก
ที่บ้านทำอะไรครับที่บ้านทำอะไรครับ
ที่บ้าน
ขายดอกไม้
ขายดอกไม้
แต่ขายตรงไม้ตรงพระพรหมนะ
อยากอยากได้สักพวงไหม
ดอกไม้เหรอฮะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
กระเทียมมั้งครับ กระเทียมสักพวงไหม
อ๋อ
ใช่เห็นชอบกินข้าวผัด
ได้
introvert ชงไม่หยุดเลยอ่ะ
อะไรครับเนี่ยครูครูอย่า ครูอย่ามาตลกมั่วซั่วผมนะครับ
ไม่ผมผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยคุยกับใครเวลาเวลาผม
อ๋อ
อีพลอยช็อตเนี่ยแล้วอี
คุยคุย
นี่
พลอย
นี่ขนาดนี่ขนาดมินิตรวจนะครับ
อีพลอยช็อต
เวลาผม
ตั้งแต่ขึ้นรถมาครูโตชมคุยไม่หยุดเลย
อ๋อ ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดคุยกับใครอะเวลาผม
อ๋อไม่
เวลา
อ๋อ
ไม่ชอบพูดคุยกับใคร
ใช่ผมก็
น่าจะคุย
เออ
เลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะเฮ้ยจังวงจังหวะหรือว่าเอ้ย
อ่า
คุณกำลังแบบคุณคุณโอ๊ตมี
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าประเด็นจังหวะจังหวะครูโตหันมานี่ผมว่าหน้าคุณละ
เอาเหรอเฮ้ย
ใช่ไหมอันนี้น่าคุ้นจริง
จริงเหรอ
คุณ เอ๊ะใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ฉันว่าหน้าคุ้นมากใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ผมเองครับ
คุณ
ณเดชน์คุกิมิยะครับผม
โอ้โห
เย้
อุ้ยไม่มีแบบไม่มีจังหวะแบบ
อะไรเอ่ย
ไปหล่อซะแล้ว
อ๋อ
ณเดชน์คุกกี้ไหมจ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่
ไม่มีไม่มีอะไรอย่างงี้
ไม่มีไม่มีเราเข้าเป้าเลย
ไม่มี คุณเหมือน
คนนึงก็เป็นยาย่าคนนึงก็เป็นณเดชน์อะเนาะ
เล่นแบบเล่นเล่นคมเล่น
เออเล่น
เฮ้ย
คมเล่นคม
ขมวดคิ้วกว่านี้สิขมวดคิ้วกว่าหน่อย
ไม่ได้ตึงโบท็อก
เฮ้ย
ใช่ฉีดฉีดมาใช่ครับใช่ครับ
อ๋อฉีดมา นี่เราไปไหนเราไปเรื่อยๆเลยเหรอ
มัน
เราตรงไปแล้วเดี๋ยวเราอยู่ค่อยยูเทิร์น
ไปบ้านครูโตเลยก็ได้ครับ
ได้ครับ
ผมอยากไปดูรถ
เฮ้ย
แล้วที่ใช้สอนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับเห็นสีเหลืองๆก็มันรถคันนั้นใช้สอนไหมฮะ
อ่าฮะ โอ้ตาย ใช้ใช้สอนครับ
โอ้ละฮะ
ใช่สอนกิเลส
อืม
สอนกิเลส
สอนให้รู้จัก
สอนให้รู้จักเก็บเงินครับ
ชอบชอบอ่ะดิ
ใช่ว่าเอ๊ะอารมณ์ชั่ววูบนี่มันแบบมันสอนอะไรเรา
ใช่ครูโตยังดีครูโตวูบเดียว
คนนี้ก็ชั่ววูบเหรออีกคนนึงก็ชั่ววูบเหมือนกันนะ
เอาไหลวูบเลยไหม
ผมสามวูบแล้วครับ
คือ
แล้วคุณยังไม่ออกอีกวูบนึงไม่ใช่หรอ
ยังไม่ออกเลยครับตอนนี้ครูโตนี่คือเหตุผลที่ผมยิ้มยิ้มทั้งน้ำตา
ยังเลย แต่
แต่ว่าหน้าคุณนะเนี่ย
ฮะ
ยังไม่เลิกนะ
นะฮะ
แบบ
คุณ
นั่นเหมือนใครฮะ
ไม่ใช่หรอก
อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอกบอยไม่ใช่หรอก
มึงเล่นจนจบเลยนะมึงเล่นจนจบจนจบคลิปเลย
เอาให้เลย
ไม่ใช่หรอก
คิดสิคิดสิ
คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ไม่ใช่หรอก
อ่า
ใครถามว่าผมมีเพื่อนในวงการชื่ออะไรผมตอบว่าบิวกิ้นเสมอ
เฮ้ย
เพราะว่า
เฮ้ย
คนแรกเลยเหรอ
ผมจะต้องจำแม่นตอนเนี้ยผมไม่ใช่หรอกหน้าเหมือนมือกลองทีเบนดาวเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าไม่ใช่หรอก
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่เหรอ
ไปทางนั้นได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอก
ไม่
ไม่ใช่หรอก
แล้วเพลงใหม่เป็นไงบ้างครับ
พอได้อะ
ตอนนี้คุณติด trending อยู่นะผมดูเมื่อกี้
เหรอ
อันดับสิบเอ็ด
ในไหนครับ
อยู่ ทาง
trending music ใน YouTube ครับ
YouTube ครับ YouTube ครับ YouTube ครับ
ขอโทษนะผมผมติดแบนผมเป็นห่วงน้องไงเฮ้ยแต่
อ๋อ
เอ็ม วี สวยมากเลยว่ะ
เหรอ
ใช่ยังมีเหมือนหนังอ่ะ
ใคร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 ทำอ่ะใครทำอ่ะ
พี่นราพี่นราครับ
อะไร
เฮ้ยสวยมากเลยเหรอเอ็มวีอ่ะ
นราทิพย์ชัยนรงค์
เอ็ม วี ถ่ายที่ไหนอ่ะ
เอ็ม วี ถ่ายที่
อื
กุ้ง
มินบุรีครับ
ม
ใช่ไหมก็ดูอยู่ว่ามันแบบมันมีความแบบออกไปชานเมืองชานเมืองนิดนึงอ่ะแต่แบบบรรยากาศใน
มินบุรี
เอ็ม วี มันเศร้ามากเลยเนาะ
เศร้าอะ
ชอบชอบไอ้จังหวะที่ตอนสุดท้ายเลยอ่ะตอนที่ต้องแบบ
ใช่ป่ะ
bye bye นิชา
นี่แล้วหันมาหันมาร้องไห้อ่ะ
แล้วแล้วนิชากลับมาหันมาร้องไห้เป็นชุดนักเรียนอ่ะคือแบบฉากตรงแถวๆนั้นแล้วกินอุ้ยใช่กินปะเนี่ย
กินกินกินแล้ว
เฮ้ย
กินเนาะ
เฮ้ย
พี่โตพี่โตพี่โต
โตโต
พี่โต
พี่โตพี่โตพี่โต
พี่โต
พี่โตพี่โตร้องไห้แบบยิ้มแบบร้องไห้แต่ยิ้มเพื่อที่จะแบบ
ฮะ
bye bye เขาเลย
พูดแล้วเศร้าขึ้นมาเลย
เออเออ inner อย่างเงี้ยมันมันมันแบบ
งง งง
มันทำมันทำยังไงวะ
มันต้องมันต้องบิวยังไงวะ
อะไรนะฮะ
เออ
มันมันต้องเล่น layer ในก่อนนะต้อง set background ก่อนแล้วก็ค่อย
set background ให้เศร้าว่าเรากำลังจะลาเขา
ว่าเราคือ
อ่า
จริงๆ
ตัวละครนี้
ใช่เสร็จปุ๊บค่อยมาครอบความ happy เป็น layer ที่สอง
อ๋
หลัง
ว่าแบบ
อ
เฮ้ยแต่มันก็ดีนะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ได้เหมาะกับตรงนี้ถ้าเขาจะไปมันก็ดีกับเขานะความเศร้ามันก็จะอยู่ข้างในก็ยังก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ย
อ่า ก็คือเศร้าแต่ว่าแต่ว่าเปลือกเปลือกที่มันเคลือบข้างนอกอ่ะคือความ
อ่า
ใช่
ยินดีที่
ๆความยินดี
ใช่ครับใช่
ไอไอจังหวะที่ไอ้กินมันร้องไห้แล้วยิ้มอ่ะไอหน้านั้นอ่ะโอ้โหสุดยอด
นะ
ตกลงมัน
นะ
อืม
กินหรือเป็นโตคะ
เฮ้ยอันนั้นจะจงช็อตนั้นแม่งดีจริง
สุด ตอนนั้นแบบสุด
ช็อตช็อตทองสุดๆ
โอ้ยขอบคุณครับ
ชัดเถอะ
ดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ ช็อตทองเป็นยังไงอะ
ช็อตทองมันคล้ายๆกับช็อตอะไรไม่รู้
คิดไม่ทัน
คิดไม่ทันแล้ว
เช้าเช้าอยู่กินก็ส่งเยอะ
เราต้องอัจฉริยะที่เราที่ยิงไปทีที
เอาจริงพี่เป็นนักร้องนะ
เอาละ
พี่ไม่ตลกจริงๆแล้วเนื้อเนื้อแท้พี่เป็นนักร้อง
โอ้ เป็นนักร้องเป็นนักร้องมาก่อน
เอาพี่ไปอยู่บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ไหม
มาไหมล่ะ
เมพี่เป็นเป็นศิลปินในค่ายได้ไหม
เป็นคอรัสได้ไหม
แล้วเดี๋ยวผมย้ายไปอยู่โคตรคูลมิวสิกเราแลกตัวกัน
อ้าว
อ๋อสลับ
เออดีเออกินอยู่ที่เอ่อบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ดีอยู่แล้ว
ที่เดิมเหรอ เอาดีอยู่แล้ว
ถ้า ถ้าสลับจริงๆพี่ว่าพี่โตอยู่ที่เดิมดีกว่า
ดีอยู่แล้ว ดีกว่า
อ๋อ
อยู่ที่เดิมดีกว่าตอนนี้มี
ดีกว่า
ค่ายตัวเองมีบริษัทตัวเองเป็นไง
ครับก็ดีนะผมว่าผมว่ามัน
เพราะนี่เราเป็นผู้บริหารแล้วนะ
ใครจะโทรเข้าหรือเปล่าคะเนี่ยเสียง
ใช่กับพี่เบลสุพลมีกันอยู่สองคน
อ่า
ศิลปินก็มีผมคนเดียว
อ่า
เหนื่อยปะ
ก็เหนื่อยนะพี่
ไม่ไม่ไม่อยากมีแบบคนอื่นมาอยู่ในในค่ายบ้างเหรอ
โหยดูแลไม่ไหวพี่ตอนนี้แบบแค่แค่ของตัวเองยังแบบคิดและยังทำไม่หมดเลยอะไรเงี้ยพอทำทำเพลงเองใน
อ่า
part นำการทำเพลงมันก็มีอิสระมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็การทำ
อ่า
เอ็ม วี การเล่าหรือว่าการจะ set theme อี พี การ set theme อัลบั้มหรือว่าหยิบ content ออกมาทำเป็น experience รอบนอกอะไรเงี้ยพวกแบบทำ Billkin Space หรือว่าทำ
อ่า
showbiz ทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
มันก็มันก็สนุกไปอีกแบบนะหมายถึงว่ามันก็ฟุ้งไปเรื่อยครับ
โชว์โชว์ showbiz นี่หมายความว่าอะไรหมายว่าทำคอนเสิร์ตขึ้นมา
หมายถึงว่าทำ fan meet ทำคอนเสิร์ตทำอะไรเงี้ย
ขับมอเตอร์ไซค์ไงโชว์บิดไง
เออโชว์
มี
โชว์บิด
showbiz เหรอ
สุดปอก
โชว์บิดเลยอ่ะ
อา
สุ่ดปอก
สุดปอกนะ
อ๋อ
บิวกิ้นอัลบั้มสุดปอก
สุดปอก
เพลงนี้ใครทำครับ
เพลงยิ้มทั้งน้ำตา
ยิงน้ำตา
ยิงน้ำตา
เป็นเอ่อโปรดิวเซอร์เป็นคุณไมโลครับคุณไมโลแล้วก็พี่
ไมโลใช่ไหม
โน
เติร์ดเขียนเนื้อครับผม
อ่
อ๋อ
ไมโลเติร์ด
เจนพัฒน์อัดเปียโน
า อ่
แบบอาทิตย์หน้า
อ่า
าโอ้โหชิบหายคนกันเองทั้งนั้นแล้วแล้วแล้วไอเดียแรกมันมาจากไหนวะไอ้ยิ้มทั้งยิ้มยิ้มทั้งน้ำตานี่คือเราโยนไอเดียลงไป
จริงๆมันเริ่มมันเริ่มมาจากตัวคอนเซปต์ของตัว อีพีอะพอมันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อี พี แรกของตัวเองอะแล้วก็เหมือนกับว่าพี่เบลก็ให้การบ้านว่าเฮ้ยเราอยากเล่าเรื่องอะไรตัว
อ่า
อี พี เนี้ยเรารู้สึกว่าเราอะที่ผ่านมาทำเพลงเราก็จะหยิบ part นั้น part นี้ลงมาแบบแต่ละเหตุการณ์ออกมาเป็นเพลงอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่า
ผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะถ้าทุกอย่างในตอนนี้ที่มันเป็นอยู่และสิ่งที่เราหยิบมาเล่าจริงๆอะมันคือเรื่องราวของความรักตอนเด็กๆไล่มาถึงมัธยมจนมาถึงตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังเป็นช่วงวัยรุ่นอยู่
อืม
แรกๆของชีวิตอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราอยากจะทำ อี พี แรกเนี้ยให้เป็นธีมของความรู้สึกที่เราเหมือนรักครั้งแรกเนี่ยกับ
อ่
อืม
กับทุกๆอย่างเนี่ยเหมือนกับว่ามันเลยจริงๆ
า
อี พี เนี้ยชื่อว่า Love Apprentice ครับถ้าแปลตรงตัวมันคือแบบเด็กฝึกรักมีความรักครั้งแรก
อ่า
เพิ่งเริ่มรักเพิ่งอะไรต่าง
มันมันใช่มันเหมือนกับว่า ความพิเศษของผมผมรู้สึกว่ามันคือแบบทุกอย่างมันคือการเรียนรู้อะแล้วก็
อืม
ๆอ่า
เราเราเราทำอะไรด้วยด้วยความไม่รู้ไปหมดเราแบบเวลาเรารักเราให้หมดใจเวลาเราทำอะไรเราทำด้วยความแบบไม่มีชั้นเชิงไม่มีไม่มี
อืม
layer อะ
อ่า
อ่า
ตรงๆก็เลยรู้สึกว่า อี พี เนี้ยอยากจะย้อนกลับไปค้นความรู้สึกตัวเองในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เริ่มมีความรักจนมาถึงตอนนี้แล้วก็รวบมาเป็น
อ่า
อี พี นี้อะไรเงี้ย
แบบตรงๆไม่ซับซ้อน
นะ
ใช่ก็เลยมานั่งแคะต่อว่าเอ้ยแล้วความรู้สึกไหนที่ที่เราอยากจะเล่ามันออกมา
อืม
ในเก็บไว้เป็นไดอารี่ของเราในในช่วงชีวิตนี้
อืม
ก็เลยออกมาเป็นห้าเพลงนี้
ใช่ยิ้มทั้งน้ำตานี่จริงๆเป็น เป็นความรู้สึกแรกเลยครับ
จริงเหรอ
นี่ก็ว่าย้อนขึ้นเหมือน
เป็นความรู้สึกแรกเลย
ที่ที่แบบกลั่นออกมาเลย
กัน
ที่ที่ที่พอมองย้อนไปถึงความสัมพันธ์ครั้งก่อนๆอะไรเงี้ยแบบ
ฮะ อ่า
ความรู้สึกที่มันแบบที่มันชัดขึ้นมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันมันทำให้เราเข้าใจคำว่าไม่เข้ากันจริงๆอ่ะหมายความว่าไม่การเลิกกันไม่ได้แปลว่า
อืม
ทะเลาะกันเสมอไป
ไม่รักกันทะเลาะกันหรือว่าแบบเกิดจากการชีตกันตลอดเวลาแต่ว่ามันคือความแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบมันอยู่กันไม่ได้จริงๆ
อืม อ่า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  อืมอืม
อ่า
แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าไม่รักกันคือเราแบบเราอยากอยู่ด้วยกันมากๆเราเราเราพยายามทำทุกอย่างให้เราได้อยู่ด้วยกันแต่
อ่า
อ่า
ว่าเราเดินทางไปถึงจุดที่ทุกคนเหมือนกับว่า
ไม่ไหวแล้ว
ทั้งสองคนมามองหน้ากันแล้วก็บอกเออเราแบบเราทำเต็มที่แล้ววันนี้เราคงต้องแบบแยกกันไปอะไรเงี้ยเออผมว่าเนี้ยมันคือจุดที่เราได้เรียนรู้ความรู้สึกนี้เราเลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคนี่คือครั้งแรกเลยแบบเป็นความรู้สึกที่ชัดที่สุดในที่
พอแล้วแหละเออ
อืม
อ่า
ที่มาอยู่ใน อี พี อะไรเงี้ย
ครูโตลึกซึ้งจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
สุดเลยอะ
เฮ้ยตกลงไม่ไม่กินกินเราเหรอ
เออใครกันแน่เนี่ยงง
เอามึงจะกินหรือจะโตกูจะไม่รู้จะยังไงอีดอก
ไม่กูชอบเวลาคนแบบอธิบายสิ่งที่ตัวเองคิดอะมันสนุกดีแบบเวลาแบบแบบ
อืม มันเห็นภา พเนาะ
มันเห็นภาพไงเวลาแบบโยนสิ่งหนึ่งลงไปแล้วมันรู้สึกว่าคือเวลาเขารู้สึกกับมันอ่ะมันจะอธิบายได้ทุก
เห็นภาพ อย่างละเอียด
ทุกมุมทุกมิติว่าแบบคิดยังไงรู้สึกยังไงเลย
อืม
แล้วตอนนี้คิดทำแต่เพลงอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ทำเพลงแล้วก็เมื่อวานเพิ่งประกาศ
หลัก
line up เดี๋ยวมีหนังครับผม
ๆอ
อืมอืมใช่
อ่าเดี๋ยวมีหนังเดี๋ยว่
า
เห็นแล้วว่า
น้อง
มีหนัง
มีหนัง
โซลาเปา
ของ
ของ จี ดี เอช ครับ
ครับผม
แต่
ผู้
กับเล่น
ว่าอีก
กำกับ
ใครเล่นใคร
คนเดียวครับ
เฮ้ยไม่มีเพื่อนเลยเหรอปกติเล่นอยู่บ้านก็เล่นคนเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
มีมีแต่ว่า
อ๋ออ๋อหมายถึงว่าหนังอ๋อเราเป็นตัวเอก
หนัง ใช่แต่ว่าหมายถึงว่าจริงๆ
อ่า
cast ตอนนี้ยังได้ไม่ครบ
อุ๊ยกล้องสั่นไปหมด
อ๋อตอนนี้ได้ได้กินมาก่อนแล้วนะ
แต่จริง ได้ผมมาคนเดียว
อ่า
อ่า
รอบๆข้างๆก็ยังยังได้ไม่ครบเลย
อ่ะผู้กำกับคือใครไหนบอก
อ่า
พี่พัดครับผมพัดบุญนิธิพัฒน์
ด้วย ที่ทำเรื่อง
ที่ทำ
S
เอส โอ เอส
O S
อ่า
Sketch Simsa แล้วก็สลัดเกมโกง The Series ครับผม
อ่
Series
ใช
า
่
ถ้าเขายังไม่ไม่ได้จริงๆอ่ะเคยเคยแบบเคยบอกเขาไหมว่าเฮ้ยมี
ฮะ
มันเป็น
เออมัน
มีมี
หนังมัน
มีคนแถว
มีมีเพื่อนชื่อโอ๊ตชื่อ
เฮ้ยผมเห็นไปเล่นพี่ไปเล่นหนังนี่มาไม่ใช่เหรอเป็นพระ
เป็นพระ
เป็นพระ
ใช่ไหม
แต่ว่าอัลบั้มอ่ะตอนนี้เหลือเพลงนึงแค่
ใช่ครับ
ทำยังคิดคอนเซ็ปต์ยัง
ทำเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วด้วยเหรอ
เสร็จแล้ว master แล้ว
master แล้วด้วยเหรอ
master แล้วเพราะจริงๆมันขึ้นใกล้ๆกันหมดแล้ว
เร็วมากนะ
บอกปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย
ปล่อยน่าจะประมาณอีกพักหนึ่งครับ
อุ้ยอยากฟังเลยอ่ะ
อยากฟังเลยเหรอ
อยากรู้ว่าแบบจบอัลบั้มอ่ะไอเพลงสุดท้ายที่ขมวดอ่ะแม่งจะขมวดยังไงแม่งน่าสนใจเหมือนกันนะ
อ่าอ่า คือไอตอนไอตอนที่มันทำไอทั้งอัลบั้มมันต้องมานั่งคิดว่าแบบ
อ่า
ใช่ใช่
เราจะรู้สึกยังไงตั้งแต่เริ่มไปถึงจนจบใช่ปะ
ฮะ
ใช่
ใช้ได้เป็นธีมเดียวกันครับ
ใช่
มันต้องสรุปไงมันเป็นเพลงสรุปของอัลบั้มไง
แต่ว่าอันนี้คือวางวางเป็นเพลงสุดท้ายด้วยปะ
ไม่ครับ
อ๋อยังยังมี
ไม่ก็คือเดี๋ยวค่อยไปสลับกันอีกทีใช่ปะ
ไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้เป็นเพลงสุดท้ายจริงๆอ่ะห้าเพลงนี้มันจะเรียงกันหมายความว่ามันจะเรียงมันจะมีไทม์ไลน์มาว่าเหตุการณ์ในความรัก
อ๋อเรียงกันอยู่แล้วใช่ปะ
ของ
ตอนเด็กๆ
อ๋
ที่ผ่านๆมา
ของเราใช่
อ
ใช่ใช่
อ๋อก็คือตั้งแต่ถ้าเกิดไปดู เอ็ม วี ดูตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้ายนี่คือเนื้อเรื่องเดียวกันเลย
ก็ไม่ไม่ได้เรื่องเดียวกันแต่ว่าคอนคอนเซ็ปต์เพลงอะไรเงี้ยมันจะ
ไม่ไม่ไม่เชิง
ขอคอนเซ็ปต์เพลง
ไม่แต่ว่าที่
มันจะเริ่มจากชอบตัวเอง
อ่า
อืม
แล้วก็ มิสเตอร์ Everything เหมือนกับว่าเอ้ยฉันชอบตัวเองเหมือนกับว่าเริ่มเริ่มเริ่ม
อ่าเป็นเป็นทุกอย่างให้เธออ่า
ซับซ้อนมากหมายถึงซับที่ขึ้นเนี่ย
รู้รู้ถึงความรู้สึก มิสเตอร์ Everything คือคบกันแล้วอ่ะฉัน
เป็นทุกอย่างให้
เป็นได้ทุก
ดูแล
เธอ
อย่างเออ
กัน
อ่า
ทะเลาะกันกลับมาคบกันเถอะ
อ่า
อ่ะ
แล้วก็จบที่ยิ้มทั้งน้ำตาคือโอเคยอมยอมรับ
ยิ้มทั้งน้ำตา ฉะนั้นให้พี่เดาเพลงสุดท้ายป่ะ
เพลงสุดท้ายเนี่ยจะจะอยู่ในอาจจะอยู่ตรงไหนรูไหนก็ได้
รูไหนก็ได้
ก่อนชอบตัวเองหรือหลังยิ้มน้ำตาหรือระหว่างเพลงไหนก็ได้
อ่า ซึ่งอันเนี้ยยิ้มทั้งน้ำตาแล้วแสดงว่ามันถึงจุดที่มันกำลังเบรกแล้วมันกำลังจะเลิกกันแล้วเพลงสุดท้ายนะพี่เดานะแยกย้ายกันไปหาหมอ
เออ
ไม่ได้แยกย้ายกันไปเติบโตนะ
แยกย้ายกันไปหาหมอ
แยกย้ายกันไปหาหมอ
หรือว่าหรือว่ามันจะต้องมีอันก่อนยิ้มทั้งน้ำตามันต้องมีไอ้แกประหว่างอันนั้นอะสองอันนั้นอะ
หรือว่าก่อนชอบตัวเอง
อุ้ยแม่งเดาแม่งเดาสนุกเหมือน
ไม่ฉันว่าฉันว่า
เออ
กันว่ะอันเนี้ยเดา
ฉันว่าต้อง
เออ
สนุกว่ะ
ก่อนเว้ยเพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบมันอยู่ดีมันจะไป
เออ
cut off แบบตรงนั้นเลยไม่ได้มันต้องมีอัน between อะ
เอาคินส่งส่งมาให้พี่ฟังก่อนก่อนเลย
<laughs> ซึ่งอัลบั้มจะขายเมื่อไหร่
<laughs>
ประมาณเนี่ยครับหนึ่งเมษา
ซึ่ง ซึ่งอันนี้เรา on วันที่หนึ่งเมษายนซึ่งวันนี้เป็นวันที่เราปล่อยขาย
วันนี้เป็นวันที่
ปล่อยเลย
ปล่อย
physical album
ปล่อย pre-order ครับปล่อย
ซื้อที่ไหนได้
นี่ก็วูบไปวูบหนึ่งแล้วนะ
pre-order ที่เดี๋ยวเดี๋ยวดูรายละเอียดได้ทาง บิวกิ้น
ไม่รู้เนี่ยพี่โต
ฮะ
พี่โตมาเล่นอย่างนี้อีกแหละ
นี่
ดีแล้วดีแล้วดู
แล้วบางคนอยากรู้แล้วก็ไปหามันซื้อไม่ได้
เคยเคยอย่างนี้นะฮะรายละเอียดนี่ตรงนี้เลย
นี่
อ่า
เออ
อันนี้เล่นง่ายอีกแล้ว
เป็นเป็นอี
ไอ้เล่นเล่นง่ายเหรอ
พี เป็น อี พี อัลบั้มที่ผมตั้งใจทำมาก แล้วก็แบบเป็น
อ่า
อี พี แรกใน
แต่
ปล่อย
ชีวิตนะ
มึงจำไม่ได้ไง
พร้อมกับ Color Culture ด้วยนะ
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้
อ่า
อ่า
ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยให้ไปดูในโพสต์เอา
นี่ดูตรงนี้ได้เลย
แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เปิด pre-order
ใช่วันแรกครับผม
อ่าแต่ก็คือและรายละเอียดวันจัดส่งก็จะอยู่ในโพสต์นั้นหมดเลย
ใช่
อ่า
ตามนี้
ตามนี้คือสวยมากผม
ชื่ออัลบั้มว่าอะไรนะ
Love Apprentice ครับผม
Love Apprentice
Love Apprentice
Love
ใช่เด็กฝึกรัก
Apprentice
เด็กฝึกรัก
ถ้าถ้าสำเนียงมันพูดมันต้องพูดเป๊ะไหม
ถ้าไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นคนฝรั่ง Love Apprentice เขาเขาจะพูดยังไง
Oh no love
อ่ะอ่ะ
ไม่ไม่อังกฤษแบบอังกฤษเหรอ
รอเล่นละ
love love apprentice
อ่า อันนี้คือเป็นสำเนียงอังกฤษเหรอ
British เหรอ
Native
ยับ
แล้วถ้าเป็นอเมริกันนะ
love
ไม่ใช่ไทยแล้วอันนี้
เอาเหรอ โทษกูถามจริงนะแล้วก็ให้คนที่โง่สุดในรถพูดซะด้วย
<laughs>
คนฉลาดฉลาดข้างหลังมีก็ไม่
ที่อย่างที่อย่างภาษาอังกฤษอย่างนี้ยังพูดได้
อ๋อ
โตอ่ะสีเหลือง
ภาษา yellow
อ้าวเรามีแฟนเป็นตลกปะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแฟนเราชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมเราเล่นได้หมดเลยอ่ะ
ก็เราสอนมาเราเรียน
มีแฟนเป็นตลกปะเนี่ยเอาจริงตอนแรกนึกตอนแรกนึกมีแฟนเป็นมือกลองมาตลอดเลย
เราสอนแก
โอ้โห ถูกใจบิวกิ้นมาก โอ้โห
โอ้สนุกกูรอช็อตนี้มาสักพักแล้ว
อ๋อ นี่เอาแล้วเขายังไม่รู้กันเหรอ
อุ้ย
โอ้ยรู้กันทั้งบาร์หรอก
ไม่อย่าไปพูด
อ๋อ
เขาก็ไม่ได้เปิดอะไรแต่เขาก็ไม่ได้ปิด
เขาไม่ได้เปิดอะไร อ่า
อันนี้พูดถึงคู่ไหนคะเนี่ย
เป็นนักร้อง
ไม่ได้บอกก็คือไม่ได้บอก ผมไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
เคตามนั้นกิน
มันเป็นยังไงอะพี่พี่เล่าให้ฟังหน่อยสิ
พี่เล่าให้ฟังหน่อยสิทีนี้พี่ถามกลับไปพี่เล่าได้แค่ไหน
เฮ้ย
อ้าว
แต่แต่ในใจพี่พูดจริงนะพี่ก็ไม่อยากเล่าเยอะ
โอ
เพราะว่าอีนั่นก็อยู่ข้างบ้านมันก็รู้เรื่องกูเยอะ
้
เกรงใจเหมือนกัน
สงครามมันเจ็บสองฝ่าย
เออ
พี่โตก็อย่าไปถามมั่วซั่ว
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษครับ
เดี๋ยวไฟมันลามบ้าน
ใช่ พอถึงเวลาจะมันทิ่มกลับมามันก็ทิ่มแรงเพราะว่าอีนี่รู้จริงอีนี่รู้เยอะเวลาเขาออกบ้านอีนี่เห็นตลอด
อ่า รู้เยอะซะด้วย
ใช่แล้วมันแล้วมันมันมันไม่ไม่ทักนะ
แล้วทำไงส่อง
มันเก็บข้อมูล
ว้าย
เออ
เราไม่ค่อยเอามาปล่อยในนี้
แล้วมันชอบทำอย่างเงี้ย
เราเอามาปล่อยในรายการ
I'm watching you
แล้วเห็นอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ
เรามาปล่อยในรายการ
ใช่ก็เลยไม่ค่อยกล้าทิ่มไป
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดแบบเออเราพูดก่อนเดี๋ยวมันอ่ารู้ตัวเราต้องไม่พูดแล้วเราก็
ใช่ใช่
เอ
ค่อยมาพูดในรายการเข้าใจ
ใช
อ
ไหม่กิน
เออ
แล้วชีวิตช่วงนี้เราเป็นไงบ้าง
ช่วงนี้ชีวิตช่วงนี้ก็ดีครับ
งานเยอะไหมทุกวันไหม
ทำงานหนักไหม
ก็ทุกวันทุกวันแต่ว่า
เอาก็ก่อนมันมานี่มันก็ไปถ่ายอันนึงก่อนนะ
ทุกวันทุกวันแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แน่นเหมือนช่วงสิ้นปีครับช่วง
จริงเหรอ
อ๋อ
ช่วงสิ้นปีแล้วมันจะแบบเหมือนกับว่า
ช่วง festive ปะ
ทุก
ตอนนี้น้องก็อยู่
ใช่ทุกคนเขาจะอัดแคมเปญอัดงานอะไรกันอะไรเงี้ยตั้งแต่ต้นปีมาก็มีช่วงเบรกบ้างแล้วก็
อังกฤษเนาะ
อ่า
ได้ไปเที่ยวมั้งปะ
แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
ไปอังกฤษครับ
ว้าวไปดูบอลบ้างหรือว่าแบบชิลเฉย
ไวมาก
ไปชิลเฉยๆครับ
ๆแล้วแล้วหนังหนังที่ได้ดูเมื่อไหร่
ประมาณต้นปีหน้าครับหกเจ็ด
อ่าอันนี้เริ่มเริ่มถ่าย
อ๋อ
ก็คือ
ยัง
ยังครับยัง
หลังของพี่พี
เขายังได้ cast ไม่ครบ
อ่
อีกที
เลยไง
า
แล้วกินรับอย่างอื่นอีกป่ะนอกนอกจากหนังกับเพลง
ก็รับรับเงินถ้าใครจ้างก็รับรับรับงานหมดนะ
ไม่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 
แต่ไม่ได้รับซีรีส์ไม่ได้รับอะไรเลย
ครับใช่ ยังไม่มีครับแต่ก็ยังยังติดต่อเข้ามาได้นะครับยัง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 
อ่า
ยังอยากเลือกอยู่
รับอยู่ยัง
ติดต่อมา
ยังอยาก
หลักยังอยาก
ได้
ยังอยากเลือกอยู่
เลือกอยู่
เอาจริงเหมือนกันแหละครับทั้งกิ้นทั้งโอ๊ตทั้งพลอยทั้งพีต้องผ่อนรถใช่ติดต่อ
เนอะ
ใช่ผ่อนรถผ่อน
ได้ครับ
เออ
ผมว่างานงานที่โดนมาเท่าไหร่ก็รับได้อยู่แล้ว
บ้าน
ไม่ต้องห่วงถ้าถึงขนาดกูเป็นโกนหัวเป็นพระแล้วว่าทุกอย่างกูทำได้หมดแล้วเราคิดว่าวันหนึ่งเราจะเป็นผู้จัดปะแบบอยากจัดซีรีส์อยากทำอะไรอย่างงี้ปะ
โอ้ย
เออ
ก็จริงๆผมว่า
ฟิน
โปรดิวเซอร์
direction
ดู
อะ
ของการของการทำงานของผม
บิวกิ้นขับรถฟิน
ใช่
ในวันนี้กับพี่เบลเนี่ยจริงๆแล้วมันคืองานเราเราทำค่ายที่ดูแลตัวเองจริงถ้าวันหนึ่งจะทำอะไรแบบนั้นผมว่ามันคือการทำให้ตัวเองเล่น
เออ
อาจจะเป็น direction นั้นแต่หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบ
อืม
ทำเพื่อหาเงิน
ใช่ถนัดในการทำเป็นผู้จัดหรือว่าทำคอนเทนต์ที่แบบหลากหลายขนาดนั้นเราเราแค่
อืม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 
อ่า
เราแค่รู้จักตัวเองว่าเราต้องการอะไรแล้วเราอยากทำอะไรแล้วเราก็สร้างโอกาสให้ตัวเองมากกว่า
อยากได้คอนเทนต์ที่หลากหลายค่ะ
ก็คือเรามีแค่นี้เราทำแค่นี้พอ
เรามีแค่นี้เราทำแค่นี้แต่ว่า
แต่ถ้าวันหนึ่งถ้ามันจะเติบโตไปตรงนั้นต้องมีคนมาช่วยทำมาลงทุนทำด้วยกันหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า
ใช่ ใช่
direction ก็จะวางจากเราเพราะความชอบของเราอย่างนี้ถูกป่ะแล้วเป็นไงทำงานพี่เบลหนุกไหม
ครับ ใช่ ดีนะ
ก็คงน่าต้องเข้าขากันแล้วป่ะหมายถึงว่า
ผมโชคดีมากเลยอะที่เจอพี่เบลผมว่าเขาแบบ
เหมือนเป็นพ่อเลยเนาะ
เหมือนเป็นพ่อแล้วคือผมว่าความชอบมันมันตรงกันหลายๆอย่างแล้วเขาก็เป็นคนที่มี
อืม
ใจใจไปด้วย
ประสบการณ์มากมีประสบการณ์หลายๆเรื่องแบบ
อ่า
หลายๆอย่างแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบไม่มีอีโก้ครับ
เป็นอีกคนหนึ่งที่โชคดีที่กินได้เจอ
อ่า
เหมือนเหมือนทำงานกันเหมือนเหมือนเป็นเพื่อนกันที่แบบช่วยกันแต่ว่าเป็นเพื่อนที่แบบผ่านโลกมาเยอะอะไรเงี้ย
อืม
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 เก่งมีประสบการณ์อะไรเงี้ย
เขาก็พร้อมที่จะแชร์ด้วยนะ
ใช่แล้วเขาเขาเป็นคนตรงแล้วเขาเป็นคนรับฟังหมายถึงว่า
หมายถึงว่าไอเดีย
สมมุติเรามีไอเดียหรือเรามีคำถามข้อสงสัยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีอีโก้ไม่ได้มีอะไรมาวางว่าแบบ
อืม
เออ
เฮ้ย
มึงถามได้ยังไงวะอะไรเงี้ย
เออใช่พูดได้ตรงๆเล่นมุกอัดมุกกันทุกวันนะครับเจอหน้าพี่เบล
แล้วเขาก็จะตัดขอบงานให้เราว่าอันนี้เหมาะ
ตัดขอบงานใช่
อันนี้ไม่เหมาะ
ให้มัน
ใช่
อันนี้แบบอ่าถือว่าเป็นแบบ
คมขึ้น
เข้าขาดีพอดีโชคดี
นะ
เข้าขาดีอ้าวพี่เบล
นะเป็นคู่ที่แบบ
จริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกอะไร
เอ้ย
พี่เบลร้องเพลงให้ฟังสิ
คนซัมมาจา
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาก็มาด่ากูอีก มึงก็เป็นเรื่องอย่างเงี้ย
ที่อะไร
คำซัมมิดา ที่ไม่ซัมมิดา
มึงเวเกาหลีแล้ว
เด็กเกาหลี เดี๋ยว
โอ้ยถูกใจกิน
เขาด่ากูอีก
เดี๋ยวแม่แม่ไปรอพี่เบลละ
มาก
เขาด่ากูอีกพี่เบลขอโทษพี่
เนี่ยพอเป็นถ้าไปเล่นล้อพี่เบลอะกินแบบ
รักพี่ รักครับ
เอออีกเพลงได้ไหม
ส
อะไรอีกอะ
ุดๆอ่ะ
แสนล้านนาทีได้ไหม
เมื่อแสนล้านนาทีตอนนี้ไอ้แล้วไอ้แล้วพี่เบลขอโทษครับพี่เบลขอโทษครับ
คืนนี้พี่เบลไม่โทรหากูนะเว้ย
หยอกเฉย
นึกว่าพี่เบลนะทีแรก
เอาอีกแล้ว
จริงๆก็ไม่ใช่นี่หว่า
คำสมิดา
ไม่ไม่หยุดอ่ะ
อ่ะถ่ายรูปก่อน
สุดยอดครับพี่โตพี่โตผมผมพี่โต
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดี
ค่ะพี่โต
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาพี่โตทำไมพี่โตมาส่งผมที่เดิมฮะผมตอนแรกผมจะไปเอกมัย
อ่ะ อ่ะส่งเฮ้ยเรียนเรียนกับรถไง
เมื่อกี้บอกทองหล่อค่ะ
แล้วกลับมาส่งใช่
โอ้ไรเดอร์นี่เฮียกูต้อง refund เงินคืนแล้ว
ไรเดอร์อีกนะ
เริ่มขายของครับผม Golden Hours Billkin the First Fan Meeting นะฮะเดี๋ยวจะ
อ่า
เฮ้ยลืมอะไรอ่ะเราลืมอะไรอ่ะ
อ๋อ ลืมขายของ
เอายังไงสิ
ดูแฟนมีตผมยัง
Golden Hour ใครก็รู้ใน Netflix
เอ้
เอ้ย
เพิ่งรู้เมื่อกี้เหรอ
ย <laughs>
มาคะเนาะอีแค
อย่าหักหน้ากันสิ เนี่ยเห็นไหมเลยไม่กล้าคุยกับมันเวลามันสวนมันสวนแรง
เออ
เออ
อ๋อฝากด้วยฝากด้วยลืมลืมฝาก Golden Hour
ครับ
Billkin the First Fan Meeting นะครับ
อยู่ในไหนฮะ
Netflix ครับ
โอ้ดูแล้วดูได้แล้ววันนี้
ดูได้แล้ววันนี้เลย
วันนี้เลยนะอ้าวดูได้แล้ว
วันนี้ขึ้นอยู่ตรงเนี้ยดูได้แล้วอ่าเวลาไม่ได้บอกเขาไม่ให้บอกฝากนะพี่โอ๊ตดูยังอ่ะ
นี่พี่จะขึ้นไปดูนี่ไง
พี่พลอยดูยัง
ยางก็จะไปดูเนี่ย
นี่พี่ไอพี่จะลงไปดูแล้ว
อ๋อพี่พี่พี่ดูเว้ยโอเคโอเคโอเคขอบคุณนะขอบคุณนะ
จำได้อะเหรอ เมื่อกี้อะที่แบบว่าเป็นพี่เบลล้อล้อพี่เบลใช่ปะแล้วก็ขำอะไรอย่างงี้ใช่ปะนึกถึงว่าในนี้เลยอะวันปะการังวันโตตี้อะคือเหมือนกับว่าวันนั้นอะ นี่อยู่ชั้นล่างแถวหลังสุดใช่ไหมส่วนกินอะจะอยู่ประมาณแถวหน้าๆเลยอะไม่เกินแถวที่สิบอะไรประมาณนั้นอะแล้วแบบ ช็อตนั้นเป็นช็อตที่เหมือนกับว่าพี่อ๋อง เซลเซลคุยคุยกับพี่เบลอะไรอย่างเงี้ยแหละเป็นซีนของพี่เบล เสร็จแล้วแบบเออเหมือนมันแบบตลกอะไรก็ไม่รู้แล้วกิ้นหัวเราะฉันที่นั่งอยู่แถวหลังสุดคือได้ยินเสียงหัวเราะกิ้น แก คนในคนในฮอเป็นร้อยเป็นพันคือเสียงหัวเราะกิ้นดังมาถึงแถวหลังสุดอ๋อแล้วก็เพลงเนี้ยยิ้มทั้งน้ำตา อาจจะเป็นช่วงที่แบบเราเราเจอกับเพื่อนเยอะด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจแต่คือเพื่อนอ่ะก็จะแบบฟังเพลงบิวกิ้นก็จะรู้จักบิวกิ้นอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะคะแต่แบบ ล่าสุดเพลงยิ้มทั้งน้ำตามีเพื่อนทั้งสองคนเลยว่าแบบวันนั้นเหมือนเจอกันแล้วก็เลยพูดถึงอยู่ดีก็แบบพูดถึงเพลงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ รู้สึกดีมากๆเลยเพราะแบบเพื่อนก็บอกว่าแบบเออฟังแล้วชอบมากเอ้ยฟังแล้วเพราะมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเพื่อนพูดขึ้นมาเองอย่างที่เราแบบเคยทวิตไปเนาะว่าแบบ เหมือนทุกคนบนโลกนี้แม่งรู้หมดแล้วว่าเราชอบบิวกิ้นพีพีอะไรประมาณนั้นอะพอแบบเห็น พอแบบเจอเราได้มีโอกาสได้พูดคุยกันหรือว่าแบบเห็นเราลงอะไรใน ไอ จี ที่เป็นแบบเกี่ยวกับบิวกิ้นพีพีแล้วเขาอยากจะ บอกหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ทักเรามาเองเลยอะไรประมาณนั้นนะแบบเราเป็นคนที่แบบไม่ไม่อาจจะแบบไม่ค่อยพูดคุยกับคนอื่นเยอะมากมายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบหลายๆคนก็แบบทักเข้ามาหาเองเลยประมาณนั้นเราก็เลยรู้สึกแบบ เออรู้สึกดีอย่างหนึ่งในแง่ความสัมพันธ์ของเราด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าเออเขาชื่นชมลูกเราอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยลูกเราอะเอ้ยงงมากบางวันก็เป็นแม่บางวันก็ไม่อยากเป็นแต่ว่ายังไงถ้าใครยังไม่ได้ดู เอ็ม วี บิวกิ้นยิ้มทั้งน้ำตานะคะก็สามารถไปดูได้ที่ Billkin Entertainment ได้เลยนะ YouTube นะคะ ก็หรือว่าใครดูแล้วก็ดูอีกได้เอาละค่ะวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะคะและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรจะเป็น React จะเป็นไปที่ไหนทำอะไรยังไงหรือเปล่ารีวิวอะไรยังไงฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องได้ให้ด้วยนะคะขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย